สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้องการอะไรครับบอกเลยนะครับเดี๋ยวผมยินดีบริการ
เฮ้ย
ให้นะครับ
มองอะไรแฟนกูเมื่อกี้นี้ มึงส่งสายตาแบบโอ้โหยิ้มแย้มเลยทำไมคือยังไง
ไม่ใช่อย่างนั้นครับ
ชอบมึง กลับบ้านไป อุ้ย มึงนี่ชั่วฮะ
พี่ไปตีเขาทำไม
ฮะ
ผมไม่ได้นั่นเลยผมไม่ได้คิดอะไรเลยนะฮะ
อย่ามองแฟนกูแบบนี้อีกเข้าใจป่ะฮะ
นี่เธอคิดว่าทุกคนจะชอบฉันหมดเลยเหรอ
ก็ใช่น่ะสิเก๋ฉันหึงอ่ะ
ฮะ งั้นเดี๋ยวเธอลองดูเลยนะว่าถ้าฉันถามถ้าเขาไม่คิดอะไรนะเรามีเรื่องแน่ พี่คะพี่คะไม่ใช่ค่ะพี่ พี่คะ พี่แหละค่ะพี่ที่จับค่ะใช่พี่มาหาหนูหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะคืออย่างหนูเนี่ยถ้าหนูโสดพี่จะจีบไหมคะ
จีบสิครับคุณหน้าตาดีฮะ
แต่หนูมีแฟนแล้วนะคะ
ไม่เป็นไรแฟนคุณคนอื่นได้เลย
มึงนี่มันเลวเลยนะ ต่อหน้าแฟนกูมึงยังกล้าพูดอีกเหรอเนี่ย นี่ สั่งสอนลูกน้องของมึงด้วย ไม่ สั่งสอน
ขอโทษครับ
พี่คะ
ลูกค้าเรียก
พี่คะมาหาหนูหน่อยค่ะ
พี่บ่าวพี่เขาเรียก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่
อ่ะฮะ
หนูขอถ่ายรูปคู่กับพี่หน่อยได้ไหมคะ
ก็ได้นะฮะ
เนี่ยหน้าตาพี่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรอ่ะ
รู้ มือมึงอะไรเนี่ยฮะคือมึงกลับมาโอบพี่กูเลยหรือไงฮะมาดิ
เขาไม่ได้คิดอะไรหรอกครับ
นี่ นี่ อย่าทำแบบนี้อีกนี่กูตบมึงจนมือกูเจ็บไปหมดแล้วเนี่ยฮะ
ป๋า
เดี๋ยว
ป๋า
มึงเป็นใครเนี่ยฮะ ฮะแฟนกูด้วยเว้ย ใครมึงคุมมันเหรอ
ใส่สูทมาโดนตบแท้
มึงก็รู้ว่าเด็กของกูแต่คือ
บอกเขาสิครับ
มึงไม่ใช่มึงก็รู้ว่าคนนี้เป็นของกูแต่ว่ามึงไม่คุมเด็กของมึงวะฮะ
ไม่ใช่เด็กของผมอันนี้เขาลูกค้า
แต่มึงก็ต้องอะไรฮะต้องอะไรฮะ
หรือเขาลูกค้า
มึงก็ต้องสั่งสอนดิมึงก็ต้องสั่งสอนเด็กของมึงด้วยไม่ใช่มึงอะไรกันเนี่ยฮะ
อะไรฮะ อะไรครับ อุ้ยทานน้ำก่อนครับทานน้ำก่อนมีน้ำอ่ะคุณใจเย็นก่อนทานน้ำทานน้ำทานน้ำ น้ำก่อน ทานน้ำก่อนใจจะได้เย็นเย็น
ดื่มก่อน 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 ใจผมมันร้อน ใจผมมันร้อน
ทานได้ ทานได้
โอเคกูจะวัดใจกับมึง
เป็นไงใจเย็นขึ้นไหมครับให้เขาคุยก่อนดีกว่าไหมฮะ
ฮะ ดีขึ้นดีขึ้นออกนี่ไง
ตัวเองอะไรกันเนี่ยป๋า
แฟนกูนะเว้ยเฮ้ย
แต่เนี่ยลูกกู
เฮ้ย
ไม่รู้มาก
ไอ้สัตว์เร็วซะด้วย
เล่นรู้มาก
กอดคน หมดใจกอดคนยิ่งกอดเท่าไรยิ่งกอดเท่าไรยิ่งกอดคนหมดใจ กอดไปยิ่งแน่นยิ่งว่างเปล่า อ้อมแขนที่คุณเคยยิ่งชิดก็เหมือนยิ่งห่างไกลอุ่นแค่กายแต่มันหนาวใจมันหวั่นไหว มันปวดร้าว